สวัสดีเพื่อนๆชาวถนนนักอ่านค่ะ ถนนของคนที่ชื่นชอบหนังสือค่ะ ที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันแล้วก็แบ่งปันความรู้นะคะ วันนี้ค่ะเป็น Special Edition นะคะ เพราะว่า เราจะไม่มารีวิวหนังสือค่ะ แต่เราจะมาเปิดกองหนังสือดองค่ะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปีใหม่ ปีที่แล้วนะคะ 2019 เนี่ยแอนได้ตั้งปณิธานปีใหม่ไว้กับตัวเองก็คือว่าจะอ่านหนังสือให้ได้ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัปดาห์ละเล่มหนึ่งแล้วก็บวกลบไปนิดนึงเงี้ยก็เลยตั้งไว้สักประมาณ 36 เล่มค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ถึงนะคะ ได้ 29 เล่มเองค่ะ ก็เลย หนังสือที่ยังดองอยู่เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกองหนังสือดองกันค่ะ เพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะมาทลายกองดองพวกนี้นะคะ หนังสือดองที่ดองไว้นะคะ ที่ยังอ่านไม่จบเนี่ยแบ่งเป็น หนังสือกองที่เริ่มอ่านไปแล้ว และยังไม่จบนะคะ กับอันที่ไม่ได้แกะอ่าน และยังไม่ได้แกะซองเลยอยู่ตรงนี้นะคะ เรามาดูเล่มที่กำลังอ่านอยู่ค่ะ เริ่มไปได้นิดหน่อยแล้วค่ะ เล่มแรกจะเป็นเล่มนี้นะคะ ลมปราณ700 ปีค่ะ ก็อ่านไปก็สนุกอยู่ค่ะ แต่ว่าคือช่วงนี้ไม่ค่อย พวกนี้ไปติดซีรีส์ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยอ่านหนังสือนะคะ ก็จะเป็น fiction เล่มหนึ่งนะคะ ส่วน non-fiction เนาะจะเป็นหมวดบันทึกการเดินทางอยู่2เล่มที่ยังอ่านไม่จบค่ะ ก็คือเล่มนี้ค่ะปั่นข้ามฝัน 2,000 วันรอบโลกนะคะ อันนี้อ่านไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ กับเล่มนี้ค่ะ Home Sweet Motorhome ค่ะ อันนี้ไปเที่ยวนิวซีแลนด์ อันนี้ไปรอบโลกเลยนะคะ ก็จะเป็นหมวดหนังสือที่แอนชอบอีกหมวดหนึ่งบันทึกการเดินทางนะคะ คราวนี้มาเป็นพวก หมวดพัฒนาตัวเองบ้างนะคะ ก็จะเป็น Super Productive ค่ะ ของคุณรวิศ หาญอุตสาหะเล่มนี้ ฟังพอดแคสต์จนจบแล้ว แต่ว่าหนังสือเนี่ยยังอ่านไม่จบค่ะ แต่เอาจริงๆก็เกือบแล้วนะคะ อีกนิดนึงค่ะ เล่มนี้ใช้เวลายาวนานมากนะคะ ซื้อมาตั้งแต่กลางปีแล้วได้มาตั้งแต่ช่วงวันเกิดตัวเอง แล้วใช้เวลานานมากเพราะว่า อ่านแล้วง่วงนอนมากค่ะ แต่ว่าผู้เขียนเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดว่าหนังสือเนี้ยคุณอ่านแล้วคุณง่วงนอนเนี่ยถือว่าเล่มนี้ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เพราะว่ามันเป็นเล่มที่เกี่ยวกับการนอนค่ะ Why We Sleep คืออ่านแล้วคุณควรจะง่วงนอน จะได้ตั้งใจนอนให้ความสำคัญกับการนอนนะคะ แอนได้ทำตามหน้าที่นี้แบบครบทุกอย่างเลยค่ะ เวลาอ่านไป3หน้าคือง่วงจริงๆค่ะ ก็เนี่ยอ่านมาจนใกล้จะจบแล้วน่าจะประมาณ 80% แล้วก็ยังง่วงอยู่นะคะ วันไหนนอนไม่หลับค่ะ หยิบเล่มนี้มาคือหลับแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะคะ และเล่มสุดท้ายนะคะ ที่ยังอ่านค้างอยู่ค่ะ ได้ประมาณยังไม่ถึงครึ่งเล่ม ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ หนังสือแห่งปีนั่นเองค่ะ Sapiens ค่ะ The Brief History of Humankind นะคะ เป็นหนังสือดีเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบเรียนชีวะนะคะตอนอ่านนี่คือวิชาชีวะลอยมาตอนม.ปลายค่ะ ก็เขาอ่านจบกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะ แอนก็ยังค้างอยู่ที่ประมาณ 50% ค่ะ เดี๋ยวจะอ่านต่อไปค่ะ โอเค นี่เป็นกองหนังสือที่ เริ่มอ่านไปแล้วยังไม่จบนะคะ มาเป็นหนังสือที่ยังไม่ได้เริ่มบ้างนะคะ แต่ซื้อมาไว้แล้ว เป็นหมวด fiction ก่อนเนาะ แอนจะอ่านพวกนิยายเยอะมาก เป็นปีที่ชอบนิยาย ไปเจอนักเขียนที่ชื่นชอบค่ะ คุณวอวินิจฉัยกุล ตั้งแต่เรื่องรัตนโกสินทร์แล้วรู้สึกชอบมากก็เลยติดตามมา ซื้อมาเพิ่มอีกหลายเล่มอะค่ะ ก็เลยนี่นิยายเล่มหนาเล่มบุรพานะคะ เล่มหนามาก อันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะอ่านต่อไปหลังจากที่อ่านกองแรกเสร็จแล้วนะคะ บุรพา แล้วก็นี้จะเป็นนิยายอีกเล่มหนึ่งค่ะ ไร่เรียงเคียงรักนะคะ นิยายไทย เด็กชายทองอบเชย อันนี้ไปเจอมาในชั้นหนังสือข้างบนที่บ้านเราค่ะ เก่าแล้วด้วย แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าอ่านค่ะ เป็นวรรณกรรมเยาวชน ก็เลยเอามาดู อันนี้เป็นเอามาจากห้องสมุดโรงเรียนค่ะ นิยายแฟนตาซีค่ะ น่ารักน่ารัก ตำนานบุตรแห่งวายุค่ะ ก็เอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศเผื่ออยากอ่านอะไรแบบนี้บ้างนะคะ คราวนี้เล่มนี้เนี่ยได้มาจากร้านหนังสือ ซึ่งแอนไม่เข้าใจว่าสมัยแอนเป็นเยาวชนทำไมไม่ได้อ่านนะคะ คือเขาอ่านกันหมดแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพลาดเล่มนี้ไปได้นะคะ ชาลอตแมงมุมเพื่อนรัก ซึ่งเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาด้วยนะ ตอนสมัยเด็กๆอะค่ะ ก็ยังไม่ได้อ่าน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะซ่อมเสริมให้ตัวเองในการอ่านเล่มนี้นะคะ ชาลอต แล้วก็มีนิยายจีน2เล่มค่ะ อยากจะเริ่มต้นอ่านนิยายจีน เพราะว่าช่วงนี้ติดซีรีส์จีนมากนะคะ ชอบมาก มังกรคู่สู้สิบทิศค่ะ เล่ม1เล่ม2ค่ะ มีหลายเล่ม จริงๆมันมีหลายเล่ม แต่ว่าของแอนอะตอนนี้มีแค่2เล่ม จะลองอ่านก่อนว่าชอบไหม ถ้าชอบก็คือจะค่อยไปตามอ่านต่อนะคะ ไปที่ฝั่งตะวันตกบ้างค่ะ After Earth ค่ะ เล่มนี้รู้สึกจะทำเป็นหนังด้วยค่ะ เราก็หยิบมาค่ะ เผื่อว่าจะสนุก ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันค่ะ แล้วก็มี3เล่ม ต้องบอกว่า จะบอกว่าเป็นภาคต่อก็ไม่ได้ เป็นเหมือน spin out มาจากเพอร์ซี่แจ็กสันนะคะ ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเพอร์ซี่แจ็กสันที่จบไปแล้วชอบมากนะคะ ก็มันจะมีเพอร์ซี่แจ็กสันใช่ไหม แล้วก็5เล่มเนาะ แล้วก็มีอีก5เล่มมาก็จะเป็นตั้งแต่เจสันเข้ามาอีก5เล่มนะคะ คราวนี้ก็จะแยกออกมาเป็นภาคของอพอลโลเลย3เล่มนะคะใช่มี3เล่ม ซึ่งคือจบไปแค่เล่มเดียวค่ะ เล่มนี้ เล่มแรก อันนี้เป็นเทพพยากรณ์ซ่อนเร้นจบแล้ว ก็เหลืออีก2เล่มยังไม่จบค่ะ ก็ คือตอนนั้นน่ะรู้สึกอ่านเกี่ยวกับเทพเจ้ากรีกโรมันเยอะไปหน่อยแล้วก็รู้สึกเบลอๆก็เลยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศคราวนี้พอเปลี่ยนออกมาไปอ่านอย่างอื่นแล้วก็ยังกลับไปไม่ได้อยู่ก็เลยพักไว้ก่อนถ้ารู้สึกคิดถึงเทพเจ้าต่างๆก็จะกลับมานะคะใครอยากฟังรีวิวเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้านะคะแอนมี เพอร์ซี่แจ็คสันอีก5เล่มนะคะก็คอมเมนต์มาข้างล่างค่ะเดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาจะมานั่งเล่าให้ฟังค่ะสนุกคือชอบมากคือติดตามมาหลายซีรีส์แล้วเกี่ยวกับอันนี้นะคะโอเค นี่ก็จะเป็นหนังสือที่ ยังไม่ได้อ่านอ๋อมีอีกนี่ค่ะหมวดนี้จะเป็นหมวดบันทึกการเดินทางค่ะแอนอ้าวไม่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เป็นหมวด non fiction <laughs> ตลกเป็นหมวด non fiction ผสมผสมกันมาค่ะ จะเป็นเรื่องนี้ก่อน หมื่นเดียวเที่ยว3ประเทศอันนี้หนังสือเก่าแล้วนะคะ ได้มาจากชั้นหนังสือของพ่อเหมือนกันรู้สึกว่าพ่ออ่าน ช่วงไหนนี่แหละแล้วช่วงนี้คืออยากไปเที่ยวแต่ไม่ได้ไปไงก็เลยหาหนังสือมาอ่านค่ะ เดี๋ยวเที่ยว3ประเทศ แล้วก็มี เป็นสารคดีจริงจังเนาะอันนี้ มองโลกผ่านประวัติศาสตร์อาหารเช้า ค่ะอันนี้แบบเป็นคนชอบกินค่ะก็เลยลองเอามาดูแต่อันนี้มันจริงจังมากเลยอะแลดูเป็นสารคดีนะคะ ความเรียงนิดนึงค่ะแสงแดดและสายฝน ค่ะ อันนี้เป็นตอบคำถามเนาะหนังสือแนวตอบคำถามฝนกล้วยให้เป็นเข็มของนิ้วกลมนะคะ ความสุขเล็กๆค่ะเป็นหนังสือบ้านบ้านฉบับที่3อันนี้น่าอ่านมากเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวอยากจะทำบ้านแล้วนะคะ นี่แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวอ่านเสร็จจะมารีวิวถ้าเกิดว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะแต่ว่า รีวิวสั้นๆคือรูปเยอะมากค่ะชอบ ค่ะ เล่มต่อไปเรื่องเล่าจากภูเขาน้ำแข็งค่ะอันนี้เป็นเหมือนแนวแบบหมวดสารคดีค่ะเป็นจิตวิทยาหน่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าค่ะช่วงนี้ก็เห็นคนเป็นเยอะก็เลยอยากรู้ซื้อมาดูก่อนยังไม่ได้อ่านนะคะ เล่มนี้ยืมเพื่อนมา ก็ยังไม่ได้แตะเหมือนกันค่ะ The Richest Man in Babylon ค่ะเศรษฐีชี้ทางรวยค่ะเพื่อนเป็นแบบอารมณ์ นักธุรกิจอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ใช่สายธุรกิจแต่ว่าก็อ่านไว้ก็ไม่เสียหายก็เลยเดี๋ยวจะลองอ่านดูนะคะ โอ้ คือเล่มนี้ค้างไว้นานมากตั้งแต่เขาออกเล่มหนึ่งอะค่ะจนตอนนี้เขาออกเล่ม2แล้วว่าจะไปตามซื้อแต่คือเล่มหนึ่งอ่านไม่จบก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเล่มส้มเนี่ยยังอ่านไม่จบจะไม่ไปซื้อเล่ม2เด็ดขาดนะคะ500ล้านปีความรัก500ล้านปีของความรักอันนี้เป็นเล่มหนึ่งค่ะคืออ่านไปได้นิดเดียวถ้าแบบเห็นตัวหนังสือจริงๆของแอนอะจะเก่ามากเลยเพราะว่าได้มาหลายปีแล้วอะตั้งแต่สมัยเรียนนะคะอยู่ด้วยกันมาหลายปีแต่ก็คือไม่ยอมหยิบมาสักทีคือดองไว้นานมากเล่มนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่านจบจะได้มารีวิวนะคะ มีท่องเที่ยวอีกแล้วอีก2อันค่ะ ก็จะเป็นเที่ยวเกาหลีเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เที่ยวเกาหลีจะเป็นเล่มนี้ค่ะ กินจังเที่ยวดะค่ะ ส่วนญี่ปุ่นก็จะเป็น Japan Journal Journey นะคะ นี่ เป็นรีวิวท่องเที่ยวญี่ปุ่น ก็ยังไม่ได้อ่านทั้งสองเล่มเหมือนกันค่ะ แอนจะอยู่บ้านเยอะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว ก็จะตามหาพวกหนังสือท่องเที่ยวมาอ่าน แต่พออ่านหนังสือท่องเที่ยวเบื่อก็จะเปลี่ยนแนวไปอ่านแบบอื่นบ้างนะคะ จบแล้วอ้อ ลืมข้างหลังนะคะ เซตนี้เป็นเซตของหลานค่ะ ก็คิดไว้ว่าจะอ่านเหมือนกัน เซตติมัดฮิปค่ะ ปาฏิหาริย์หมายเลข7ค่ะ อันนี้เป็นของหลาน แต่ว่าน่าอ่านมากเลย แล้วมันมี7เล่มอะยังไม่มีเวลาที่จะเริ่มสักครั้งก็เลยอ่ะเก็บไว้ก่อนนะคะ อ้าวยังไม่หมด <laughs> เหลือตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นอ่ะย้ายก่อนนิดนึง เป็นหนังสือที่ยังไม่ได้แกะอ่ะทุกคนไปซื้อมาด้วยเขามีอันเนี้ย ช็อปดีมีคืนใช่ไหม ซื้อหนังสือแล้วมันจะได้ลดหย่อนภาษีคราวนี้คุณสามีเขาก็เลยให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ยังไม่ได้แกะเลย แต่ก็ตั้งใจว่าปีหน้าเราจะทยอยทยอยอ่านเล่มพวกนี้นะคะ ก็จะมีบันทึกการเดินทางอีก2เล่มค่ะ ที่อยากไปก็คือเกาหลีค่ะ จะเป็นเกาหลีใต้ที่นอนเนี่ย ยังไม่ได้แกะซีลเลยทุกคนยังอยู่ เกาหลีใต้ที่นอนกับอันนี้ See What I See ค่ะ เปียง ทริปฉุกเฉินของหมอเปียง ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ได้แกะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหนังสือของคุณนิ้วกลมค่ะ สิ่งสำคัญของหัวใจค่ะ มันจะต่อกับสิ่งสำคัญของชีวิต นี่เล่มนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอ่านจบทั้งสองเล่มก่อนแล้วค่อยมารีวิวพร้อมกันนะคะ ตรงนี้ชั้นนี้จะเป็นหนังสือที่อ่านจบแล้วเตรียมรีวิวค่ะ ก็จะเรียงไว้ว่าเล่มไหน จะต้องรีวิวบ้างค่ะ เล่มต่อไปก็เนี่ยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะรีวิวเรื่องนี้ ปาฏิหาริย์ร้านชำค่ะ เป็นหนังสือที่ชอบมากค่ะ ก็เอาไว้เป็นคิวแรก ค่ะ โอเค ต่อไป หนังสือแปลญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ นิยายแปลญี่ปุ่น ยามซากุระร่วงโรย อันนี้เหมือนเป็นแอนิเมะด้วยค่ะ เหมือนเป็นหนังใหญ่ด้วยนะคะ หนังสือของววินิจฉัยกุลเข้ารอบมาอีกแล้วค่ะ ก็คือน้ำใสใจจริงค่ะ เคยทำเป็นหนังด้วยสมัยเราเด็กๆ ซึ่งตอนนั้นแอนไม่ได้ดูนะคะ ก็มีหลายคนบอกว่าเคยดู แอนก็เลยน่าจะลองมาดูค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าสนุกไหมนะคะ หนังสือของคุณรวิทย์อีกเล่มนึงค่ะ เมื่อกี้ที่อ่านค้างไว้ อันนี้ก็มีอีกเล่มนึง ชอบชื่อเรื่องอะค่ะ วิธีคิดไร้กระบวนท่า มันดูแบบ ช่วงนี้บ้าจีนๆหน่อยค่ะ คือชื่อมันเหมือนนิยายกำลังภายในค่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไง นี่น่าจะเป็นหมวดพัฒนาตัวเองค่ะ เกี่ยวกับ เอามาจาก Mission to the Moon ค่ะ แอนก็จะฟังพอดแคสต์ทุกวัน ก็จะมี Mission to the Moon มี 5 Minute Podcast ค่ะของคุณรวิทย์ แล้วก็ มีของ Mission Daily Report ที่ว่าฟังข่าวตอนเช้านะคะ ติดตามทุกช่องทางนะคะ ถ้าคุณรวิทย์ได้ยินตอนนี้ก็ สปอนเซอร์เข้าช่องแอนได้นะคะ <laughs> โอเค ไปต่อค่ะ แล้วก็ในความหาญกล้าของเรานะคะ คือเล่มนี้ยังอ่านไม่จบ เพิ่งถึงครึ่งเล่มด้วยซ้ำค่ะ แอนก็ดันไปซื้อเล่มนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ 21 Lesson for the 21st Century ค่ะ ของคุณนักเขียนคนเดียวกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขามีเล่มดำอีกเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ Homo Deus เนาะ อันนั้นก็สองจิตสองใจว่าจะซื้อมาดีไหม แต่คือเล่มนี้ก็ยังไม่จบไง ก็เลย รอก่อนค่ะสองเล่มนี้ไม่แน่ใจว่าปีหน้าเนี่ยจะจบไหมอีก เวลามารีวิวจะได้เอามารีวิวหรือเปล่านะคะ ก็ กองนี้นะคะตั้งใจไว้ว่าคือคงไม่ทั้งหมดหรอกค่ะ แต่ จะพยายามเคลียร์กองนี้ให้หมด เพื่อที่จะได้ซื้อหนังสือใหม่เข้ามาอีกทีนึงค่ะ ไม่อยากซื้อหนังสือดองเยอะเนี่ยเอาจริงๆมันก็ยังมีกองดองอยู่อีกนิดนึงค่ะ พวกนี้เนี่ยนิยายการ์ตูนเนี่ยก็ยังไม่จบเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเคลียร์ค่ะในปีนี้ ดังนั้น mission ของแอนในปีหน้านี้นะคะ เราก็จะมาอ่านหนังสือ เราจะมาอ่านหนังสือที่เราดองไว้ค่ะ แล้วก็ยังพยายามจะไม่ซื้อหนังสือใหม่ จนกว่าเราจะอ่านหนังสือที่เรามีจบนะคะ แล้วก็ ใช้วิธียืมเพื่อนบ้าง แล้วก็ยืมห้องสมุดมาเพิ่มดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเต็มมากนะคะสำหรับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยนักอ่านหนังสือค่ะ ที่กองไว้ที่ดองเอาไว้เนี่ยมาเคลียร์กันบ้างหรือยังนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะสำหรับแอนเนี่ย คือ อยากจะบอกว่าไอ้ที่บอกว่าจะไม่ซื้อเพิ่มแล้วเนี่ย เวลาเข้าไปร้านหนังสือเนี่ยมันก็ตกหลุมพรางทุกทีอะค่ะ มันก็มีอันที่อยากได้ทุกทีอะก็เลยทำใจลำบากเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะพยายามเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะถนนนักอ่านยาวเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่า เป็น edition ปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในปี ใช่ 2021 นะคะ ปี 2021 กันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ